เราไปต่อเนื่องกับความคืบหน้าคดีขับรถชนดาบตำรวจของบอสอยู่วิทยานะคะ ถ้าจำกันได้ตัวละครหนึ่งในนั้นก็คือทางพิสูจน์หลักฐานพันตำรวจตรีธนสิทธิ์ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยวัดความเร็วรถของบอสครั้งแรกเนี่ย177 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาบอกว่าเอ้ยไม่ใช่นะไม่ถึง
ค่ะ
79 กิโลเมตรต่อชั่วโมงล่าสุดถูกสอบบอกกลับไปเป็นเหมือนตอนแรกอีกแล้ว
อื ม อ้าวเปลี่ยนใจง่ายจัง
ตกลงมันเท่าไหร่แน่ความเร็วรถถูกไหมฮะก็กลายเป็นว่ากลับมาที่ทาง
เออ
177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะโดยทางพลตำรวจโทจารุวัฒน์ไวยสยะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองประธานกรรมการสอบสวนชุดตำรวจคดีของวรยุทธ์อยู่วิทยานะคะท่านบอกว่า 11 สิงหาคมนี้เนี่ยคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็จะสรุปผลเสนอต่อผบ.ตร.ให้พิจารณาสั่งการแล้วเดี๋ยวจะกำหนดวันแถลงข่าวชี้แจงต่อไปนะคะที่ประชุมได้เรียกพลตำรวจโทวิเชียรตันตวิริยะผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจพลตำรวจโทธวัชชัยเมฆประเสริฐสุขผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติและทีมงานกองพิสูจน์หลักฐานก็เข้าให้ข้อมูลนะคะทีนี้เดี๋ยวในรายละเอียดว่าตกลงแล้วสอบไปสอบมาทำไมถึงกลับคำให้การเดี๋ยวพักเคารพธงชาติครู่เดียวแล้วกลับมาติดตามกันค่ะ มาติดตามกันต่อสำหรับคณะกรรมการที่ตรวจสอบตำรวจด้วยกันเองเนี่ยนะคะกับคดีของบอสอยู่วิทยาค่ะซึ่งทางคณะกรรมการเนี่ยเขาก็มีการสอบประเด็นเพิ่มในเรื่องของความเร็วรถนะคะดูถึงวิธีการตรวจวัดความเร็วรถเพื่อจะนำข้อมูลมาวินิจฉัยเพราะว่ามี2ข้อมูล2ชุดด้วยกันนะคะชุดหนึ่งเนี่ยจากอาจารย์สทนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยส่วนอีกชุดหนึ่งเนี่ยจากสถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนืออาจารย์สายประสิทธิ์ก็จะมาพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูลถ้าหาก2สถาบันนี้น่าเชื่อถือทั้งคู่เลยเนี่ยคณะกรรมการสอบสวนก็อาจจะต้องทำความเห็นเสนอท่านผบ.ตร.แล้วให้หาหน่วยงานกลางมาอีกหนึ่งหน่วยมาตรวจพิสูจน์เพิ่มนะคะซึ่งตอนนี้เรื่องความเร็วรถเนี่ยก็เลยยังไม่เป็นที่ยุติเพราะว่าฝั่งหนึ่งอาจารย์สทนบอก177แต่อาจารย์สายประสิทธิ์บอกว่าไม่ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะคะมีรายงานว่าพันตำรวจเอกธนสิทธิ์แตงจันทร์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ของทางศูนย์ตรวจพิสูจน์หลักฐาน1สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเมื่อวานเนี่ยถูกสอบต่อเนื่อง2วันเลยนะคะปรากฏว่าพันตำรวจเอกธนสิทธิ์ก็กลับคำให้ข้อมูลใหม่ระบุความเร็วรถของในบอสขณะเกิดเหตุเป็น177กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกับในสำนวนครั้งแรกถามว่าเอาแล้วทำไมตอนครั้งแรกบอก177ทำไมปี59กลับมาเป็น79กิโลเมตรต่อชั่วโมงพันตำรวจเอกธนสิทธิ์บอกว่าพอดีสับสนในการคำนวณ
อื
เรื่องใหญ่ขนาดนี้สับสนได้ไหมคุณเมย์
แล้วสับสนไปไกลนะคุณนุ่นตัวเลขมันต่างกันลิบลับเลยอะ
มันคลาดเคลื่อนได้เบอร์นั้นเลยหรือเปล่าเนี่ยนะคะแล้วก็มีรายงานด้วยว่าจากการสอบปากคำแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ได้รับการยืนยันตรงกันเรื่องของสารโคเคนบอกว่าสารโคเคนที่เจอในเลือดของบอสเนี่ยเกิดจากการเสพโคเคนและแอลกอฮอล์ร่วมกันคณะกรรมการจึงจะเสนอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อพิจารณาตั้งข้อหาเสพโคเคนเพิ่มเป็นข้อหาใหม่ต่อไปค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ยิ่งสืบยิ่งสาวไปก็เจอแต่เรื่องที่สับสนนะ
ค่ะ
เราเองยังสับสนเลยรวมถึงมันก็มีเรื่องบังเอิญหลายเรื่องด้วยเช่นเดียวกันหนึ่งในนั้นก็คือการเสียชีวิตของนายจารุชาติมาศทองค่ะแม้ว่าทางแพทย์เนี่ยจะชันสูตรพลิกศพ2ครั้งแล้วแหละยืนยันว่าการเสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุจริงแท้แน่นอนแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันก็ยังไม่คลายข้อสงสัยนะคะหนึ่งในนั้นคือโทรศัพท์มือถือของนายจารุชาติที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหทำไมมันมาในสภาพที่ทุบทำลายแหลกเหลวแบบนี้รวมถึงซิมการ์ดในโทรศัพท์ก็หายไปด้วยจนสุดท้ายลูกน้องคนสนิทของสวกองออกมาบอกเองบอกฉันเองเนี่ยแหละเป็นคนทุบทำลายโทรศัพท์มือถือของจารุชาติเพราะว่าเครื่องนั้นเนี่ยมีรูปคู่เยอะเลยแล้วตัวเองเนี่ยกำลังจะลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยเร็วๆนี้แล้วกลัวว่ามันจะเสียภาพลักษณ์คนสนิทที่ว่านี้ชื่อจริงคือนายพศินอัคเดชธนโชติหรือว่าล้านนะคะเขาเป็นลูกน้องคนสนิทของสวกองหรือว่านายชูชัยเลิศพงศ์อดิศรคือยอมรับก่อนหน้านี้แหละเพราะว่ากลัวเหลือเกินนายจารุชาติตอนนี้คนรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแล้วตัวเองเนี่ยกำลังจะลงสมัครนายกเทศบาลตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ถ้าคนไปเห็นคนไปจับโยงอ้าวเสียภาพลักษณ์สิแบบนี้เส้นทางการเมืองจะทำอย่างไรแต่ว่าล่าสุดคือผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามจะไปคุยกับนายพศินเพิ่มเติมว่าเรื่องราวนี้ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรทำไมถึงต้องขั้นเอาโทรศัพท์เขาไปทุบแล้วก็ไปทิ้งถังขยะแบบนี้ผู้สื่อข่าวไปหานายพศินที่บ้านโทรศัพท์ไปหาก็ไม่เจอตัวตอนนี้ก็เป็นงงหนักขึ้นเลยนะคะว่านายพศินเนี่ยอยู่ไหนแล้วผู้สื่อข่าวบุกไปถึงที่บ้านเลยค่ะที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พอไปถึงหน้าบ้านพบว่าบ้านเนี่ยปิดล็อกเหมือนไม่มีคนอยู่เลยซึ่งบ้านหลังข้างเคียงกันก็เป็นบ้านของพี่น้องนายพศินค่ะผู้สื่อข่าวก็พยายามโทรศัพท์สอบถามนะว่าอยู่ในบ้านหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีคนรับสายไปถามข้อมูลมาจากพี่น้องของนายพศินบอกว่าแม้จะเป็นพี่น้องกันเนี่ยแต่ไม่ได้คุยกันมาหลายปีแล้วนายพศินคนนี้จะไปไหนมาไหนก็ไม่เคยถามไม่เคยตอบเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วยส่วนเรื่องเนี่ยที่บ้านเนี่ยปิดเงียบแบบนี้คงจะไม่มีใครอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งชาวบ้านในละแวกเดียวกันเขาบอกว่าคุณพศินเนี่ยเป็นคนดูแลบ่อนไก่แถวนี้นะสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางรู้จักคนเยอะในอดีตเคยสมัครชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าสอบตกนะคะตามที่ชาวบ้านรู้กันก็คือเขาทำไร่ทำนาแต่ก็ไม่รู้หรอกว่านาของเขาเนี่ยผืนไหนอยู่ไหนแน่ส่วนที่ไปทำงานกับใครก็ไม่ทราบเหมือนกัน ตามรายงานบอกว่าครอบครัวของนายพศินมีพี่น้องด้วยกัน3คน นายพศินเนี่ยเป็นคนสุดท้อง ทั้ง3พี่น้องไม่ถูกกันนะคะ ทั้งที่ปลูกบ้านอยู่ข้างกันแต่ไม่เคยคุยกันเลย นายพศินเนี่ยมีภรรยา1คนมีลูกอีก1คน บ้านหลังนั้นก็อยู่กับภรรยาลูกชาย แม่ของภรรยา ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยนายพศินก็มีปัญหาสุขภาพ ไม่นานมานี้เพิ่งได้รับการบริจาคไตมาจากภรรยา ส่วนสถานะการเงินก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร เหมือนกับคนปกติเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ถามว่ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับนายชูชัย หรือว่าสวกองได้อย่างไรเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าอดีตนายพศินเขาเป็นเซียนไก่ชน ดูแลบ่อนไก่ก็เลยได้รู้จักกับสวกอง ซึ่งสวกองเขาก็ชอบไก่ชน ก็เลยรับเลี้ยงไก่ดูแลให้กับสวกองเนี่ยนะคะในช่วงแรกๆ และปัจจุบันตัวเองก็เป็นเจ้าของบ่อนไก่ห้วยทรายในอำเภอเมืองเชียงใหม่หลังจากนั้นก็ไปเป็นลูกน้องคนสนิทของสวกองติดตามชนิดที่เป็นเงาตามตัวเลยค่ะ แล้วต่อมาก็เลยได้รู้จักกับนายจารุชาติที่มาทำงานเป็นคนขับรถให้กับสวกองเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะเรื่องนี้ไปถามตำรวจกันบ้างบอกว่าได้มีการพูดคุยสอบปากคำนายพศินแล้วหรือยังตำรวจบอกว่าเรียกตัวของสวก้องเนี่ยมาสอบแล้วนะเรื่องนี้เองพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 แล้วก็บอกว่านายพศินเนี่ยให้การเหมือนที่เราทราบกันเลยค่ะคือเอาโทรศัพท์มือถือมาลบรูปทั้งหมดแล้วก็ทำลายโทรศัพท์มือถือทิ้งเพราะว่ากลัวจะมีผลกระทบต่อการที่จะไปลงสมัครเลือกตั้งแล้วก็เลยขอโทรศัพท์มือถือจากทางญาติไปลบภาพหมดเลยแล้วก็ทำลายแล้วก็ไปทิ้งในถังขยะซึ่งญาติผู้เสียชีวิตเองก็มีการแจ้งข้อหาผู้ที่นำมือถือผู้ตายไปแล้วก็ทำลายทิ้งข้อหายักยอกทรัพย์ไว้ที่สภ.ภูพิงแล้วตำรวจก็จะพิจารณาตามข้อกฎหมายค่ะว่ามันเป็นการลักทรัพย์โดยการใช้อุบายหรือไม่ส่วนข้อมูลในโทรศัพท์มือถือล่ะหลายคนพูดถึงนะคุณนุ่นบอกว่ามันเช็คได้นะว่านายจารุชาติเนี่ยก่อนหน้านี้มีใครโทรเข้ามาไหม
ค่ะ นั่นน่ะสิ
แล้วเบอร์โทรเนี่ยเบอร์ใครมันจะไปพัวพันโยงใยกันไหมตำรวจบอกว่าแม้โทรศัพท์จะพังไปแล้วซิมจะหายไปแล้วแต่ไม่ต้องห่วงตำรวจจะมีวิธีการตรวจสอบแล้วก็มีข้อมูลในโทรศัพท์ทั้งหมดของผู้ตายตอนนี้อยู่ในมือแล้วด้วยละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนสงสัยกันคือเรื่องหมายจับของในบอสอยู่วิทยาสุดท้ายยังไงกันแน่ในบอสเนี่ยเข้าประเทศไทยได้เลยไหมเมื่อวานนี้เราเพิ่งรายงานไปบอกว่าเข้ามาได้เลยแต่ว่าต้องกักตัวที่ว่านี้คือคุมตัว
กลับไทยได้ยัง
14 วันป้องกันโควิด -19 ล่าสุดเองนะคะก็มีคำชี้แจงจากพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทำหนังสือชี้แจงมา
ค่ะ
3 ข้อด้วยกัน 1 ก็คือเรื่องของการนำเสนอข่าวว่าได้มีการถอนหมายจับและหมายตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลของนายวรยุทธ์นั้นขอเรียนว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเนื่องจากว่าทางสตม.ก็ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ถอนหมายจับแล้วก็ไม่ได้มีหนังสือแจ้งไปยังอินเตอร์โพลด้วยส่วนข้อ 2 คือสน.ทองหล่อมีหนังสือแจ้งว่าอัยการได้สั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์ทุกข้อกล่าวหาและก็ไม่ต้องการตัวนายวรยุทธ์ไปดำเนินคดีสตม.จึงได้นำชื่อออกจากบัญชีเฝ้าดูหรือว่า Watch List ในระบบของสตม.
ส่วนข้อ 3 คือเนื่องจากศาลเนี่ยยังไม่ได้ถอนหมายจับนายวรยุทธ์เพราะว่าที่มีคุณรสนานะไปแย้งเอาไว้ก่อน ตอนนี้เองก็ได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกนายเนี่ยเมื่อพบตัวนายวรยุทธ์เนี่ยให้เข้าจับกุมแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำตัวเข้าสถานที่กักตัวของรัฐ
ค่ะ
14 วัน ตามมาตรฐานในการควบคุมโรค แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนข้อ 4 คือสตม.บอกว่าจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาและเสมอภาค ไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวยค่ะ
ค่ะ ทีนี้พูดถึงคดีนี้เนี่ยเป็นคดีใหญ่และหลายคนจับจ้องเอ๊ะทำไมมันบิดเบี้ยวกันขนาดนี้ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าตกลงมีเส้นไหม
ค่ะ
ซึ่งทางเพจดังอย่าง CSILA เนี่ยก็มาเปิดเผยภาพบรรยากาศงานบวชของสวก้องเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งดูเหมือนจะมีหลายๆตัวละครมาร่วมงานนี้ด้วยนะคะกรณีที่มีการพบความเชื่อมโยงว่าดูเหมือนสวก้องจะสนิทชิดเชื้อใกล้ชิดกับเครือเครื่องดื่มกระทิงแดงซึ่งมีสถานะหมายถึงตัวสวก้องเนี่ยมีสถานะเป็นเจ้านายของนายจารุชาติ นายจารุชาติก็คือพยานที่เพิ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแล้วเป็นพยานคนสำคัญที่พลิกเปลี่ยนบอกว่าขับรถตามหลังในบอสและความเร็วไม่เท่าไหร่เนี่ย ทางเพจ CSILA ก็โพสต์ภาพพร้อมกับลิงก์ข่าวจากเว็บข่าว www.northpublicnews.com แล้วก็บรรยายบอกว่า ขอตรวจสอบช่วยหน่อยครับงานบวชสวก้องคนถือขันเงินคือจารุชาติมาศทองใช่หรือไม่ ภาพซ้ายเนี่ยเขาวงไว้บอกใช่ผู้เสียชีวิตไหมพยานปากเอกคนนี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะและอีกหนึ่งภาพคือฝั่งขวามือบอกว่าอีกหนึ่งคนที่ใส่สูทดำทับเนี่ยคือใครทำไมทุกอย่างมันบังเอิญขนาดนี้เหมือนกับจะบอกว่าเป็นอัยการหรือเปล่าเนี่ยนะคะโดยเว็บนี้เนี่ยมีการนำเสนอข่าวงานบวชของสวก้องซึ่งเกิดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
21 มิถุนายนที่ผ่านมาพาดหัวข่าวบอกว่าสวก้องเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารได้รับสมญานามพระภิกษุชูชัยจากภาพประกอบข่าวเนี่ยปรากฏว่าทำไมบางภาพเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกับคุณวงศกุลกิติพรหมวงศ์อัยการสูงสุดก็มาร่วมงานบวชครั้งนี้ด้วยนอกจากนี้ยังพบภาพสวก้องในสถานะพระใหม่มีคนที่หน้าตาเหมือนนายจารุชาติถือขันเงินอย่างที่บอกไปนะคะซึ่งก็มองว่าเอ๊ะคนถือขันเงินเนี่ยต้องสนิทนะไม่สนิทเขาไม่ให้ถือหรือเปล่า
อืม ค่ะ
โดยตามงานบวชทั่วไปนะคะนั่นก็เป็นการตั้งข้อสังเกตของเพจ CSILA ขณะที่ในการแถลงข่าวความคืบหน้าคดีของนายจารุชาติที่เสียชีวิตเนี่ยทางพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ก็ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับความสนิทสนมระหว่างสวก้องกับอัยการที่มาร่วมงานบวชบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีรถชนนายจารุชาติที่ทางตำรวจเชียงใหม่และภาค 5 ดูแล แต่เป็นหน้าที่ของหน่วยอื่นนะคะ ก็คือต้องให้ความเป็นธรรมด้วยเหมือนกันคือประเด็นคือถ้าสวกองไม่ได้สนิทกับเครือกระทิงแดงเนี่ย
ก่อนหน้านี้ ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นขนาดนี้
ถูกต้องเพราะว่าหลายคนเนี่ยไปกางดูประวัติของสวกองคือมันพัวพันเหลือเกินคุณนุ่นคือหนึ่งคือเป็นประธานสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ด
ค่ะ
ซึ่งสโมสรนี้ก็ได้รับเงินสนับสนุนจากกระทิงแดง3ปีกว่าและ10ล้านกว่าบาทและ
ค่ะ
รวมถึงเองสวกองเนี่ยเขาสนิทกับทนายความของครอบครัวในบอสด้วยก็คือคุณสมัครชวพานันท์หลายคนก็จับจ้องเข้าไปอีกและภาพนี้เนี่ยคือสวกองเขาแถลงข่าวบอกว่าไม่รู้จักเลยนะจารุชาติเนี่ยคือเป็นแค่ลูกน้องเห็นเขาบอกว่าทำงานดีฝากมาขับรถดีก็เลยให้มาขับแต่สุดท้ายมันมีภาพนี้มาปรากฏว่า
มันสนิทกันหรือเปล่าถือขันเงินแบบนี้
นี่แหละค่ะก็เลยไม่คลายข้อสงสัยสักทีถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะส่วนวันนี้เองค่ะทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเขาก็มีการจัดเสวนากฎหมายนะคะในหัวข้อชื่อว่าสั่งไม่ฟ้องปัญหาอยู่ตรงไหนอยู่ที่คนหรือว่าระบบซึ่งภายในงานก็มีการบรรยายพิเศษด้วยนะคะในเรื่องความรับผิดชอบของอัยการในการสั่งคดีโดยศาสตราจารย์ดร.คณิต ณ นครกรรมการกฤษฎีกาและที่ปรึกษาคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ซึ่งก็มีผู้สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะการเสวนาก็ได้พูดถึงเรื่องของการตรวจสอบการสั่งไม่ฟ้องคดีซึ่งก็มีผู้เชี่ยวชาญทั้ง4ท่านได้แก่ว่าที่พันตรีดร.สมบัติวงศ์กำแหงพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์และท่านที่4ก็คือดร.กันพิรมรองคณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะซึ่งดร.กันพิรมในฐานะผู้จัดงานนะคะก็ได้มีการพูดถึงการจัดงานในครั้งนี้บอกว่าวัตถุประสงค์คือจะช่วยกระตุ้นถึงความเข้าใจและก็ความสัมพันธ์ของกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะให้เจ้าหน้าที่พนักงานในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเข้าใจว่าบทบาทของตัวเองมันสำคัญอย่างไรในกระบวนการยุติธรรมถ้าผู้ถือกฎหมายไม่สามารถให้ความเป็นธรรมได้เมื่อไหร่สังคมก็จะเกิดสถานการณ์คล้ายๆกับวันนี้รวมถึงต้องวิเคราะห์ว่าปัญหาที่แท้จริงแล้วมันคืออะไรเป็นที่ระบบหรือว่าอยู่ที่กลไกการตรวจสอบที่อาจจะยังไม่ดีพอหรือบางคนก็บอกว่านักกฎหมายใช้กฎหมายฉบับเดียวกันหรือไม่จึงตีความกฎหมายกันไปต่างๆนานาซึ่งก็ต้องเร่งแก้ปัญหาร่วมกันเพื่อไม่ให้สังคมเกิดความไม่น่าเชื่อถือในกระบวนการยุติธรรมไทยค่ะ
บอกปัญหาอยู่ที่ระบบบางคนก็บอกปัญหาอยู่ที่คนกลไกการตรวจสอบอาจจะยังไม่ดีพอบางคนก็บอกว่านักกฎหมายใช้กฎหมายฉบับเดียวกันหรือไม่อย่างเงี้ยตีความกฎหมายกันไปต่างๆนานานะคะก็ปัญหามันมีหลายจุดนะคะคงจะพูดให้ชัดเจนฟันธงไปว่าปัญหาอยู่ตรงไหนคงพูดยากแต่ว่า สิ่งสำคัญคือเราจะแก้ปัญหาร่วมกันอย่างไรไม่งั้นสังคมจะต้องอยู่กันแบบ ไม่เชื่อถือในกระบวนการยุติธรรมค่ะ
คิดว่าการเสวนาจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
น่าจะช่วยในการกระตุ้นถึง ความเข้าใจและก็ความสำคัญของกระบวนการยุติธรรมได้กระตุ้นให้เราเข้าให้โดยเฉพาะให้เจ้าพนักงานในกระบวนการยุติธรรมเข้าใจว่า ท่านบทบาทของท่านสำคัญอย่างไรในกระบวนการยุติธรรมถ้าท่านเขวหรือท่านเป๋เมื่อไหร่